สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำจับฉ่ายหมูสามชั้น มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้อร่อยตั้งแต่น้ำแรก ไม่ต้องรออุ่น ไม่ต้องรอข้ามคืน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำซุปกันก่อนค่ะ น้ำซุปก็คือเคล็ดลับที่จะทำให้จับฉ่ายของเรามีความอร่อยเข้มข้นตั้งแต่น้ำแรกนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือกระดูกเล้ง แม่ซีซื้อมา 1 กิโลกรัมนะคะ พอซื้อมาก็ขยำกับเกลือ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ 3-4 รอบค่ะ ตามด้วยรากผักชีบุบประมาณ 4-5 ราก กระเทียมจีนบุบ 4 กลีบ แล้วก็พริกไทยขาวชนิดเม็ด 1 ช้อนชาค่ะ มาเริ่มทำโดยการตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 4 ลิตรค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดเราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปได้เลยนะคะ กระเทียมค่ะ รากผักชี พริกไทย แล้วก็กระดูกเล้งนะคะ จากนั้นก็รอจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำซุปเดือดพล่านเพื่อนๆจะเห็นว่ามีฟองขาวๆลอยขึ้นมา ฟองพวกนี้ก็คือคราบเลือดคราบไขมันนะคะ ให้ช้อนทิ้งให้หมดค่ะ พอช้อนฟองจนหมดให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟแรงในตอนแรกให้ปรับมาเป็นไฟกลาง แล้วก็ให้เคี่ยวน้ำซุปต่อไปเป็นเวลาประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ระหว่างเคี่ยวน้ำซุปเราก็มาหั่นผักกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็เคี่ยวน้ำซุปมาครบ 30 นาทีแล้วค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวก็ให้มาช้อนฟองทิ้งเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากเราเคี่ยวด้วยไฟกลางน้ำมันจะแห้งเร็ว ถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งมากจนเกินไปเพื่อนๆสามารถเติมน้ำเปล่าได้ค่ะ แม่ซีก็เติมน้ำไปประมาณครึ่งลิตรนะคะ สรุปเราใช้น้ำเปล่าในการต้มซุปประมาณ 4,500 ml ค่ะ พอเราได้น้ำซุปหอมๆอร่อยกลมกล่อมแบบนี้แล้ว ก็ให้ตักเล้งขึ้นพร้อมด้วยผักต่างๆนะคะ ตักขึ้นให้หมดค่ะ แต่ไม่ได้ทิ้งนะคะ เล้งเนี่ยสามารถนำไปทานเล่นทานไปกับแกล้มได้ค่ะ หรือใครจะใส่ในจับฉ่ายก็ได้นะ หลังจากที่ทำน้ำซุปเสร็จแล้วเราก็มาดูส่วนผสมอื่นๆของต้มจับฉ่ายกันบ้างค่ะ ตัวแรกก็คือผักต่างๆ ต้มจับฉ่ายก็คือการนำผักที่เหลือในตู้เย็นมาต้ม หรือใครจะใช้ผักที่ตัวเองชอบมาต้มก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนแม่ซีก็ที่เห็นตามคลิปเลยนะคะ ตามมาด้วยหมู3ชั้น ใครไม่ชอบหมูก็เปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้ เช่น น่องไก่ ปีกไก่ หรือใครทานเจก็จะเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ก็ได้เช่นกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว เกลือป่น ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน เกลือป่น และกระเทียมจีนสับหยาบค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไป 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนก็นำหมูลงไปผัดเลยค่ะ ให้ผิวเกรียมนิดนึงนะคะ หมูจะได้หอมๆค่ะ พอผัดหมูได้ที่เราก็ใส่เห็ดหอม แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ทุกอย่างหอมดีแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ยกเว้นซีอิ๊วดำนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักเลยค่ะ แบ่งใส่ทีละครึ่งนะคะ อย่าใส่หมดค่ะ ไม่งั้นมันจะล้นกระทะนะ ใช้ตะหลิว2อันช่วยเลยค่ะ พอผักรอบแรกยุบเราก็ใส่ผักที่เหลือค่ะ การผัดผักนะคะ จะทำให้น้ำหวานจากผักเนี่ยออกมา จะอร่อยกว่าเอาไปต้มเฉยๆนะคะ ลองทำดูค่ะ ผัดด้วยไฟแรงจนกระทั่งผักสลดแบบนี้เลยนะคะ แม่ซีได้กระทะใหญ่ๆเลยค่ะ ทานได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เหมาะกับยุคโควิดค่ะ ไม่ต้องออกไปซื้อกับข้าวทุกวันนะคะ ทำแบบนี้ทานได้หลายวันเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ให้เทน้ำซุปที่เราทำเอาไว้ให้พอท่วมผักค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำตามชอบนะคะสำหรับอัตราส่วนแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ เราจะเคี่ยวจับฉ่ายด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ ให้หมูเปื่อยผักนุ่ม ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แม่ซีก็เคี่ยวมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ผักเปื่อยได้ที่เลยค่ะ สีก็สวยนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสกันเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อมนะคะ เวลาชิมรสเนี่ยจะต้องให้ออกกลมกล่อมค่ะ ก็คือไม่เค็มโดดไม่หวานโดดค่ะ เค็มนิดๆหวานนิดๆ หวานก็ได้มาจากผักนะคะ ใครจะไม่ใส่น้ำตาลก็ยังได้เลยค่ะ และระหว่างที่เคี่ยวถ้าเกิดว่าน้ำแห้งจนเกินไป เพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้นะคะ ของแม่ซีเนี่ยใช้น้ำซุปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็รสชาติถ้าเกิดชิมแล้วรู้สึกว่าอ่อนรสใดไป สามารถเพิ่มได้ค่ะ เช่น อ่อนเค็มก็ให้เติมซีอิ๊วขาวนะคะ อ่อนหวานก็สามารถเติมน้ำตาลทรายได้เช่นกันค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับยุคโควิดมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ